สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกันเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้ยังคงอยู่กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรอีกเช่นเคยค่ะแน่นอนนะคะว่าในช่วงเวลานี้เราเองก็ยังคงอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะเก็บเกี่ยวเอาความสุขในช่วงของเทศกาลสงกรานต์มาแล้วอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นน้ำสงกรานต์บรรยากาศของการเล่นน้ำสัมผัสกันมาอย่างเต็มพิกัดกันเลยทีเดียวในช่วงสี่วันที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะในหลายพื้นที่นั้นก็ยังคงมีกิจกรรมการเล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่อย่างต่อเนื่องแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วประเพณีสงกรานต์นั้นไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยของเราเท่านั้นนะคะแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวกัมพูชาหรือว่าเมียนมาเองก็ยังคงมีวัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับงานวันสงกรานต์เหมือนกันค่ะแต่ว่าสงกรานต์ในประเทศเพื่อนบ้านของเรากับสงกรานต์ในบ้านเราจะมีความเหมือนแล้วก็มีความแตกต่างกันอย่างไรขอต้อนรับค่ะท่านอาจารย์อัครพงษ์ค้ำคูณนะคะวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะก็พบกันอีกแล้วนะคะอาจารย์จากที่คราวนั้นเนี่ยเราพบกันเรื่องราวของเขาพระวิหาร
ครับ ครับ
ทีนี้มาในเรื่องของประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีสงกรานต์นะคะก่อนอื่นอยากจะให้อาจารย์ค่ะได้บอกถึง
ครับ
ต้นกำเนิดนะคะหรือว่าความเป็นมาของงานวันสงกรานต์ที่เราเนี่ยโอ้โหสืบทอดสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนี้มาตั้งแต่ครั้งโบราณมีจุดเริ่มต้นมายังไงคะอาจารย์
เอาเข้าจริงถ้าเราบอกว่าสงกรานต์คืออะไรเนี่ยคำว่าสงกรานต์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นภาษาสันสกฤตมาจากคำว่าสังกรานตินะครับแปลว่าการเคลื่อนของพระอาทิตย์
ค่ะ
เข้าสู่ราศีนะครับคือการเคลื่อนเข้าสู่ราศี
ค่ะ
จากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่ง
ค่ะ
ใน หนึ่งปีเนี่ยมีสิบสองนะมีหนึ่งปีเนี่ยนะครับก็จะมีสิบสองราศีนะครับตามเดือนนะครับเพราะฉะนั้นสงกรานต์ก็จะเกิดขึ้นเมื่อราศีหนึ่งเข้าสู่ราศีหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเดือน
อืม
มีนาราศีมีนไปถึงราศีเมษเนี่ย
ค่ะ
เป็นความเชื่อของทางพราหมณ์ฮินดู เป็นช่วงของ อากาศเป็นช่วงของอินเดียเหนือเนี่ยมีอากาศที่ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงรับวัฒนธรรมนี้เนี่ยผ่านราชอาณาจักรต่างๆโดยการเข้ามาของ
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่เรียกว่าเทวราชา
ค่ะ
ก็คือฮินดูพราหมณ์นั่นเองนะครับก็
ค่ะ
มาตั้งแต่การสร้างอาณาจักรต่างๆนะ
อืม
ที่พวกพราหมณ์ฮินดูเข้ามามีส่วนร่วมในการสถาปนานะครับพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์ต่างๆ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเราก็จึงถือเอาว่าสงกรานต์ในเดือนห้านะครับเป็นเดือนที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นวันซึ่ง พระอาทิตย์โคจรจากราศีมีนเข้าราศีเมษเท่านั้นเองนะครับ
อืมค่ะ
แต่ข้อจริงสงกรานต์จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองระดับ สงกรานต์สงกรานต์ที่เป็นระดับ ที่เราเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมราช
ค่ะ
กับวัฒนธรรมหลวงนะครับ
อ๋อ
วัฒนธรรมหลวงก็คือจากพระราชสำนัก
ค่ะ
วัฒนธรรมในพระราชสำนักเนี่ยในในช่วงสงกรานต์ก็จะมีพิธีกรรมต่างๆในวังนะครับการรวมพระราชวงศ์นะครับการบางครั้งเนี่ยนะครับก็จะมีการสิ่งที่เรียกว่าการถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยานะครับก็คือการมาอะไรล่ะ
ค่ะ
สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าประเพณีเดิมของเราเนี่ยเราถือว่าเดือนห้าเนี่ยเป็นเดือนที่สำคัญเพราะว่า ปีใหม่ของอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงๆเนี่ยนะครับวัฒนธรรมดั้งเดิมเนี่ยถือเอาเดือนอ้าย
อื
เดือนอ้ายก็คือประมาณเดือน
ม
สิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นหนึ่งแรมหนึ่งค่ำเดือนอ้ายใช่ไหมครับขึ้นสิบห้าค่ำแล้วเป็นแรมหนึ่งค่ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปลว่าหลังจากลอยกระทงเสร็จ
ก็ค่อยมา
ก็เป็นปีใหม่
อืม
นะจากเดือนสิบสองเป็นเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นปีใหม่แบบทางบูรพาก็คือทางเอเชียของเรานะ
ค่ะ อืม
จีนเป็นต้นนะครับ ตามสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น อะไรนักกษัตริย์
ค่ะ
นะปีนักกษัตริย์นะปีนักกษัตริย์จะเปลี่ยนจากสิบสองแล้วเป็นหนึ่งคือเดือนสิบสองแล้วเป็นเดือนอ้าย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เดือนอ้ายเสร็จก็จะเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารใช่ไหมครับเดือนสองเดือนสามเดือนสี่ก็จะมีประเพณีต่างๆมีเดือนประเพณีตรุษในเดือนสี่แล้วก็มาถึงเดือนห้า
ค่ะ อืม
เดือนห้าเนี่ยเป็นเดือนที่มันค่อนข้างจะร้อน แล้วคนก็จะต้องเตรียมเพื่อเพาะปลูกในเดือนหกเพราะเดือนพฤษภา
อืม ค่ะ
นะฝนมันจะมา
ค่ะ
นั้นเดือนห้าเขาก็จะรวมกำลังคน <coughs> นะมาโฮมกันคือมาช่วยเหลือกันเอาจอบเอาเสียมเอาคราดเอาไถเอากระด้งเอาอะไรทั้งหลายเนี่ยมาทำความสะอาดปรับปรุง
ค่ะ
เพราะนั้นก็ถือโอกาสลดน้ำทำความสะอาดบ้านรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขอพร
อ๋อ
ทำพิธีเสี่ยงทาย
ก็คือในเดือนนี้แหละนะคะ
การขอพรคือการขอคำแนะนำ
ค่ะ
ใช่ไหมจากผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
การเสี่ยงทายก็คือการทำนายเพื่อเตือน สมาชิกในครอบครัวสมาชิกในชุมชนว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ดูไข่ต้มดูคางไก่เอาไก่มาเอาหมูมาเอาเครื่องในมา
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าน้ำจะน้อยจะมากให้เตรียมตัวยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในประเพณีราษฎร์หรือประเพณีชาวบ้านนะครับดั้งเดิมเนี่ยเขาก็จะมารวมกัน มาคุยกันมาปรึกษาหารือกันและที่สำคัญก็คือมาช่วยกันทำงานแล้วก็สาดน้ำเพราะมันร้อน
อืม นะคะ
เพราะฉะนั้นการสาดน้ำชำระล้างสิ่งต่างๆไม่ใช่ชำระแต่เฉพาะกายนะชำระใจด้วย
ค่ะ
สงกรานต์คือช่วงที่เราจะมาเปิดเผยสิ่งที่เราเคยทำผิด
ค่ะ
มาประวารณากันมาขอโทษกัน นะมาขอบคุณขอบใจให้อภัย แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> เวลาเราสาดน้ำเนี่ยเราต้องขอก่อน ใช่ไหมเอาเข้าจริงเราต้องขอขอสาดน้ำหน่อยนะมันคือการลดช่วงชั้นของความต่างกันทางสังคม
อืม ค่ะ อืม
คุณจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กเป็นอะไรทั้งหลายคุณมาสาดน้ำมาเล่นน้ำกันเสมอภาคกัน
ค่ะ
บางที่เนี่ยพระเนนเนี่ยเล่นน้ำกับชาวบ้านได้
อืมค่ะ
มันคือการลดอัตตา
ค่ะ
ประเพณีสงกรานต์คือการลดอัตตาตัวเองไม่ให้ตัวเองถือตัวถือตนว่าสูงกว่าผู้อื่น มาลงมาเล่นนะมาเปียกกันมาอะไรกันนะครับ
อืม
มีปัญหาอะไรมาเคลียร์ใจกัน
ค่ะ
นั่นคือประเพณีราษฎร์เพราะนั้นประเพณีราษฎร์กับประเพณีหลวงมารวมกัน เราจึงได้ประเพณีที่สวยงาม
ค่ะ
ก็คือมีแบบแผนปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์ฟังศีลฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นประเพณีที่ทุกคนจะมาปลดปล่อยนะทุกคนมา <coughs> เปิดเผยทุกคนมายอมรับซึ่งกันและกันแล้วก็มาสั่งสอนมาขอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ชีวิตก็คือผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะจริงๆแล้วพูดถึงประเพณีสงกรานต์เนี่ยไม่ได้จำเพาะเจาะจงที่จะทำให้บรรยากาศเนี่ยมันจะต้องเอ่อมีแต่ความสนุกสนานอย่างเดียวแต่ว่ามันสอนในแง่ของความคิดในแง่ของการใช้ชีวิตในแง่ของการปฏิบัติตัวเองด้วยนะคะคือสอนอยู่ในตัวในหนึ่งประเพณีนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่
ไม่ใช่แค่เป็นประเพณีเพียงแค่ว่าถึงเวลาเรามาสาดน้ำกันสนุกสนาน
ครับ
ดุเด็ดเผ็ดมันกับการฉีดน้ำถึงกันเนี่ยอย่างเดียวนะคะแต่ว่าจริงๆแล้ว
สนุกเอ่อคือสนุกได้
ค่ะ
แต่สนุกในแง่ของสอนที่ว่าทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นคนชั้นสูงคนชั้นล่างหรือคนชั้นจากที่ไหนก็ตามเนี่ย
ค่ะ คุณก็สามารถอ่า
มาที่จะมา ลดอัตตา
ค่ะ
มาลดความเป็นตัวเป็นตนแล้วก็เปิดเผยนะบางครั้งเนี่ยการเข้าวัด
ค่ะ
ก็คือการแสดงความคิดสร้างสรรค์นะในการที่จะช่วยเหลืออย่างทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
เวลาไปต่างเวลากลับบ้านเนี่ยเขาจะเอาอะไรไปเขาจะเอาผ้าป่าไป
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะ จะมีผ้าป่าเอาสละความมั่งคั่งของเราบางส่วนไปช่วยเหลือชุมชนไปช่วยเหลือ
ค่ะ
คนในสังคมท้องถิ่นใช่อันนี้เป็นประเพณีที่ดีนะครับ
ท้องถิ่นอืมค่ะ ค่ะนะคะทีนี้ค่ะอยากให้อาจารย์ลองเปรียบเทียบดีกว่านะคะประเพณีสงกรานต์เนี่ยนะคะคือเราก็มีมายาวนานแล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับสงกรานต์ในสมัยนี้มันมีความเหมือนแล้วก็แตกต่างอย่างไรกับสมัยก่อนๆคะอาจารย์
ต้องบอกว่าสงกรานต์ที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยที่เป็นประเพณีกันยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพิ่งเกิดมาจากการส่งเสริม วัฒนธรรมนะเอกลักษณ์ของชาติก็คือการตั้งสิ่งที่เรียกว่า
อืม
อะไรอะ สมาคมนะครับเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมไทยคือสร้างความเป็นไทยนั่นเองนะครับเพิ่งเกิดมาในยุคนี้แหละครับยุคสร้างชาติ
ค่ะ ค่ะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เปลี่ยนจากสยามเป็นไทยนะครับแล้วก็เริ่มที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวในยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับคือแสวงหาสิ่งที่เป็นประเพณีเพื่อการขายสู่การตลาดนักท่องเที่ยว
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เรามีสยาม
ค่ะ
แล้วก็มีอาณาจักรต่างๆมากมายในพม่าก็มีหลายอาณาจักรนะครับแต่ถึงทุกวันนี้เขาก็มีหลายรัฐ
ค่ะ
นะครับในลาวนะครับก็มีหลายมีสามอาณาจักรคิดออกไหมฮะ
อืมค่ะ
ในกัมพูชาก็มีราชอาณาจักรกัมพูชา
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยประเพณีต่างๆเหล่านี้อย่างที่ผมบอกมีประเพณีราชกับประเพณีหลวงประเพณีหลวงก็คล้ายกันเพราะว่าเรารับวัฒนธรรมพราหมณ์ฮินดูมาเหมือนกันเป็นเทวราชา
ค่ะ
นะพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนเทพเจ้า ประเพณีราชก็คือชาวบ้านจะต้องทำทำมาหากินนะครับภาษาอังกฤษเรียก mode of production เนี่ยนะวิธีการผลิตเนี่ยนะก็คือการทำนาทำไร่ทำสวน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนในอาเซียนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับ
จะคล้ายๆกัน
จะคล้ายๆกันก็คือทำนาวิธีการผลิตอยู่กับน้ำอยู่กับลมฟ้าอากาศนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะทำการเพาะปลูกในฤดูถัดไปนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ค่อยเห็นพม่าลาวกัมพูชาว่ามีวัฒนธรรมอย่างนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขายังเป็นประเทศซึ่งทะเลาะสู้รบกันอยู่
อื
ยังไม่สงบ
ม คือยังมีความขัดแย้งภายในกันอยู่อะนะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
นี่มันจะกลับตาลปัตรนะนะครับเหมือนกับเรานั้นสงบมาแล้วเราก็เล่นกันต่อไปนู้นจะขัดแย้งกันเองเนี่ยไม่ทราบนะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเรานั้นส่งเสริมการท่องเที่ยว
<chuckles> ค่ะ อ่า ค่ะ
เรานั้นได้ขายกระดาษตลาดการท่องเที่ยวตะวันตกมากในขณะที่เพื่อนบ้านเราก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าก็ไม่ได้ทำกันเอิกกระเริกออกสื่อกันอย่างเหมือนของไทยเพราะนั้นเราจึงลืมไปว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีร่วมกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงยิ่งเรื่องของอินโดจีนพม่าลาวกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
ในพม่าเองเนี่ยนะครับการเฉลิมฉลองพิธีที่วันที่เราว่าสงกรานต์เนี่ยไม่ได้ฉลองกันแค่สามวันห้าวันนะฉลองกันสิบวันเลย
โอ้โหก็
ครับยาวนาน
จริงๆก็ไม่ได้ต่างอะไรกับบ้านเราเหมือนกันนะคะเออก็ต่อเนื่องกันหลายวัน
อาจจะต่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการจัดการเล่นน้ำถ้าเราไปไปพม่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับ
ค่ะการเล่นก็จะเป็นยังไงคะอาจารย์
เขาจะตั้ง stage คือประลัมพิธีเนี่ยสองข้างถนน
โอ้โห
เขาทำเป็นคล้ายๆกับสมมติว่าบริษัทนี้นะเป็นร้านใหญ่มากเลยสมมติว่าร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าเขาก็จะมาเป็นสปอนเซอร์เลย
ค่ะ อ๋อตัวเวทีตัวนี้แหละอ่า
แล้ว เป็นเวทีเหมือนเหมือนเวทีกีฬาสีอะครับ
ค่ะ
เหมือนที่เป็นสแตนเชียร์นะนะเขาก็จะทำไม้ขึ้นมาแล้วก็นั่งเป็นชั้นๆเขาก็ทุกคนก็จะมีสายยางฉีดน้ำของตัวเองใช้สายยางเลยนะครับ
อ่าค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วกินเหล้ากินเบียร์กินอะไรกันแบบสนุกสนานให้แบบรื่นเริงเพราะว่าเป็นช่วงประเพณีแบบประเพณีช่วงเดียวที่คนพม่าจะได้มีอิสระเสรี
อืม ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะคะ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์และเวลาเราไปพม่าในช่วงนี้เนี่ยอาหารการกินจะค่อนข้างหายากเพราะร้านรวงจะปิดหมดเลย
ค่ะ คนก็จะมาเล่นน้ำกัน
ใช่เล่นน้ำและกลับไปที่บ้าน
ค่ะ
เขาจะสนุกกันสามวันสี่คืนวันที่สิบหก สิบเจ็ดเข้าวัดฟังธรรม
อืม
นะแล้วก็ทำพิธีอะไรต่างๆเพื่อที่จะเสริมสิริมงคลกับตัวเองเพื่อที่จะทำงานในปีถัดไป
ค่ะ ค่ะ จริงๆ ถ้าจะพูดไปเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยต่างกันกับบ้านเราเหมือนกันนะคะบ้านเราพอถึงสงกรานต์คนก็กลับบ้าน
ไม่ต่างกัน ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ เสร็จแล้วก็พอกลับบ้านก็จะต้องมีไปวัด
ครับ
นะคะ ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างพม่ามีไหมคะ
มีครับ
รดน้ำดำหัวเนี่ยนะคะ
มีครับในทุกอุษาคเนย์ต้องรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คือการขอพรขอพรคือขอคำแนะนำนะครับให้ชีวิตนั้นรู้สึกว่าจะสบายใจมากขึ้นมีทุกข์มีโศกเอ๊ะทำไมเราต้องกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคำว่ากลับบ้านนี้น่าสนใจ
ค่ะ
เพราะเราออกจากบ้าน สมัยก่อนไม่ต้องกลับบ้าน
อืม
เขาอยู่บ้านอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาเนี่ยยุคจอมพลสฤษดิ์เนี่ยบ้านเราน้ำไหลไฟสว่างทางดีมีงานทำงานทำที่ไหนงานทำที่กรุงเทพ
อืม
คนจึงอพยพมาทำงานกรุงเทพเสียส่วนใหญ่
มาอยู่กรุงเทพ ค่ะ
เพราะนั้นมันก็เลยเป็นไงฮะประเพณีก็จะต้องดึงดูดให้คนกลับไป ทำไมอยากจะกลับไปอ้าวก็ไปเที่ยว
อ๋อ ค่ะ
มีเพลงมีดนตรีมีอะไรต่างๆบางจังหวัดเข้าไปจ้างนักร้องญี่ปุ่นอะไรมาเนี่ยนะครับเราก็ทราบกันดีอยู่เนี่ยเพื่อที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมา
ค่ะ <chuckles> อืม
นะบางที่ก็เป็นสงกรานต์มิดไนท์ก็คือดึงดูดให้คนกลับมานั่นเอง
ค่ะ แล้วแต่รูปแบบนะอาค่ะ
แล้วแต่รูปแบบนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมไปว่าสงกรานต์คือการปลดปล่อย
ค่ะ
บางที่นี่ประเพณีบางที่สงกรานต์เนี่ยเอาพระหามขึ้นแคร่ก็เห็นไหมฮะแล้วก็เขย่ากันเสียจนพระตกลงมาเจ็บก็มีนะฮะเพราะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือว่าสงกรานต์คือช่วงที่เราจะปลดปล่อยทำให้ความต่างทางชนชั้นทางเศรษฐกิจทางสังคมเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะนะ ค่ะ
มันมาอยู่ในระนาบเดียวกัน
ค่ะ
คุณจะรวยจะจนอะไรก็ตามทีเมื่อมาสงกรานต์เนี่ยทุกคนสาดน้ำกัน
อื
นะ
ม
ทุกคนต้องเป็นคนที่ทำตามประเพณีนะครับไปขนทรายเข้าวัดนะครับไปทำบุญตักบาตรอะไรต่างๆนานาครับ
ค่ะ ก็นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของในประเทศไทยเอง แล้วก็ประเทศเมียนมาเอง
ครับ เหมือนกัน
นะคะ
ในลาวเองก็เหมือนกันนะครับแต่ลาวนี่ก็จะค่อนข้างจะมีระเบียบวินัยหน่อยเพราะต้องตักบาตรข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาจะมีประเพณี
แล้วก็ตอนบ่ายมาก็จะมาสาดน้ำขอต้องขอก่อนนะครับเพราะถือว่าการไปสาดน้ำคนอื่นคือการละเมิด
อืม ค่ะ
นะละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นคนของคนอื่น
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยประเพณีสงกรานต์ทำอย่างไรเราจะเอาปรัชญากลับมาก็คือรู้จักขอโทษรู้จักขออภัยให้อภัยรู้จักที่จะอะไรล่ะมีมีความสุภาพเรียบร้อยในการใช้ชีวิตนะครับทุกวันนี้มันอาจจะเรารู้สึกว่าจะโลกมันหมุนเร็วเกินไปนะครับแล้วส่วนหนึ่งก็คือว่ามีคนจากต่างถิ่นมาในในที่ท่องเที่ยวต่างๆเราก็อาจจะลืมไปใช่เราอาจจะลืมไปว่าสิ่งที่เป็นสงกรานต์นี่ก็คือการขอโอกาสในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์มีความรู้จักกันด้วยนะครับ
ค่ะ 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 อาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะ อา ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ
ในกัมพูชาเองเนี่ยสงกรานต์ก็มี
อ่า งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัมพูชานะคะอาจารย์อ่านะคะ
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับอาจารย์อัครพงศ์กันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.